คณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ลงพื้นที่พบประชาชนจังหวัดชัยภูมิ วันที่ 31 มกราคม ถึง 1 กุมภาพันธ์ 2567 โดยจะเดินทางไปพบปะเยี่ยมเยียนผู้สูงอายุ และเยี่ยมชมการดำเนินงานของโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลคอนสวรรค์ อำเภอคอนสวรรค์ โรงเรียนผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนตำบลช่องสามหมอ อำเภอแก้งคร้อ รวมทั้งเยี่ยมชมการจัดทำแหล่งเรียนรู้พื้นดินจากศาสตร์พระราชาในโรงเรียนของโรงเรียนบ้านใหม่สามัคคี ตำบลห้วยแย้ อำเภอหนองบัวระเว ซึ่งได้รับรางวัลสถานศึกษาต้นแบบสืบสานศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 และรางวัลสถานศึกษาที่น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ไปสู่การปฏิบัติจนเป็นแบบอย่างที่ดีมาก ประเภทระดับประถมศึกษาจากสำนักงานกระทรวงศึกษาธิการภาค 13 ปี 2564 คณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ไปด้วยมิตรไมตรี ปฏิบัติต่อทุกคนในพื้นที่อย่างเป็นกัลยาณมิตร